วันพั้นแมนหมัดที่หนึ่งร้อยสามสิบหกตอกย้ำความแข็งแกร่งอันปวดร้าว วันพั้นแมนในตอนนี้ครับเราก็มาดูหน้าปกกันก่อนแล้วกันนะครับหน้าปกในตอนนี้ผมเรียกเลยว่าเป็นหน้าปกที่ผมชื่นชอบที่สุดหน้าปกหนึ่งครับผมนั่นก็คือมีรูปของฟุบุกิที่รักของผมนั่นเองครับขึ้นหน้าปกแล้วความใหญ่ของเธอความใหญ่ในพลังของเธอนั้นมันยังคงที่อยู่ครับ ผมน่ะชอบแบบนี้เหลือเกินครับชอบถึงพลังอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับอย่าเข้าใจผมผิดนะหลายๆคนอยากจะให้ผมหยุดอยู่ที่ภาพนี้แต่เอาเป็นว่าเราไปเริ่มตอนนี้กันเลยดีกว่าครับเพราะมันเข้มข้นเหลือเกิน ในช่วงเวลาที่การต่อสู้นั้นกำลังดุเดือดเผ็ดมันเหล่าฮีโร่กำลังมารวมตัวกันแต่ก็มีฮีโร่หนึ่งคนที่กำลังหดหู่และเศร้าโศกอยู่ในใจของตัวเองเขากำลังนั่งคุดคู้เข่าอยู่นั่นเองคนคนนี้นั่นก็คือดาร์กชายเมื่อฮีโร่คนอื่นๆเห็นดาร์กชายที่กำลังนั่งเศร้าอยู่นั้นก็ได้มองด้วยความแปลกใจแต่ก็มีปูริปูริพีเซเนอร์ได้เดินเข้ามาพูดคุยกับเขาดาร์กชายจังเป็นอะไรหรือเปล่ามันไม่มีทางมันหมายความว่ายังไงเหรอสิ่งที่ดาร์กจังพูดอ่ะคุณจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้กับมวลมนุษยชาติหรือไงฉันน่ะควรทำยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้นะเมื่อปูริปูริพีเซเนอร์ได้ถามดาร์กชายดาร์กชายได้ตอบปูริปูริพีเซเนอร์ไปว่ากอโลมันอยู่ณที่นี่แล้วฉันแน่ใจมันจะต้องมาที่นี่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนเมื่อตอนนั้นมันมาถึงหนึ่งในพวกเราอาจจะไม่รอดก็ได้นั่นมันอะไรกันผู้ชายคนนั้นต่อให้พวกนายลุมมันมากเท่าไหร่ก็ตามมันก็จะยืนหยัดขึ้นอีกครั้งเหมือนกับที่มันทำกับฉันและภาพณตอนนี้ก็ตัดมาที่ซากปรักหักพังนั่นเองซากปรักหักพังนี้มันกำลังทับอะไรบางอย่างอยู่มีการเคลื่อนไหวในนั้นและภาพก็ซูมไปที่กาโลกาโลถูกซากปรักหักพังทับอยู่กาโลพยายามที่จะออกมาจากตรงนั้นกาโลกระอักและคิดในใจ ฉันจะต้องหนีแล้วใช่ไหมเนี่ยพวกมันกำลังจะมาแล้วใช่ไหมตอนนี้สงสัยกล้ามเนื้อของฉันทำงานหนักมากเกินไปอะเรามาถึงขีดจำกัดแล้วเหรอนี่ตอนนี้ความรู้สึกนี้แบบนี้ฉันกำลังใกล้จะถึงระดับพระเจ้าแล้วใช่ไหมสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการก็คือความน่าสะพรึงกลัวของมนุษย์ประหลาดและตัวฉันจะเป็นสิ่งนั้นให้โลกใบนี้เองความแตกตื่นความกลัว จะไม่มีการแตกแยกกันอีกต่อไป ร่วมมือกันเกิดความสามัคคีและโลกใบนี้ ก็จะไม่มีไม่มีการแย่งชิงอีกต่อไปสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการน่ะไม่ใช่ความยุติธรรมจอมปลอมแต่มันคือความชั่วร้ายต่างหากล่ะโอ้ เจ้าเด็กเปรตนั่น คุณลุงครับทำไมคุณลุงรู้จักที่นี่ล่ะครับ นั่นก็เพราะฉันเป็นมนุษย์ประหลาดยังไงล่ะ ใช่ ใช่แล้ว ฉันมันเป็นมนุษย์ประหลาดณช่วงเวลานี้ร่างกายของกาโร่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เริ่มจะกลายเป็นมนุษย์ประหลาดณช่วงเวลานั้นดาร์กชายก็ยังตัวสั่นและกลัวกับอะไรบางอย่าง เขายังพูดต่อไป ฉันน่ะอ่อนแอเกินไป ฉันมันขี้ขลาด เมื่อปุริปุริพีเซนเนอร์เห็นอาการของดาร์กชายที่กำลังโศกเศร้าและหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่นั้น ปุริปุริพีเซนเนอร์ก็ได้แค่ปลอบดาร์กชาย ดาร์กชายคุณเข้มแข็งเอาไว้นะคะ ดาร์กชายยังพูดต่อไปอีกว่า คงมีแค่ฉันคนเดียวที่ทำไม่ได้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ฉันมันล้มเหลว สิ่งที่ฉันกำลังมองหาคือชัยชนะ ฉันไม่ดีใจเลย เพื่อความเข้มแข็งของฉันก็แค่อยากเป็นตัวของฉันเอง ดาร์กชายพูดด้วยความหวาดกลัว ความเศร้า ความสับสน ตอนนี้เขามีแต่ความสับสนภายในหัวใจของตัวเอง ดาร์กชายยังพูดต่อไปอีกว่า ฉันก็แค่เสแสร้งทำเป็นฮีโร่เท่านั้นละ ตูม หน้ากากหวานที่ทนเห็นความอ่อนแอของดาร์กชายไม่ไหวก็เลยใช้ตีนของตัวเองนั้นกระทืบเข้าไปที่ดาร์กชายเต็มตีนเลยทีเดียว หน้ากากหวานนั้นไม่ชอบอะไรแบบนี้ ปุริปุริพีเซนเนอร์ก็ตกใจเป็นอันมากแล้วก็พูดทักหน้ากากหวานไปว่าหน้ากากหวานที่รักของฉันนะคุณทำอะไรล่ะคะส่วนดาร์กชายที่โดนอัดไปก็เหมือนกับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น ก็ได้พูดกับหน้ากากหวานไปว่าถ้านายจะโกรธฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ เขาพูดด้วยแววตาอันโศกเศร้า ส่วนหน้ากากหวานนั้นมีแววตาที่โกรธ โกรธ โกรธเอามากๆ และภายในชั่วพริบตาเท่านั้นหน้ากากหวานก็เคลื่อนตัวไปถึงดาร์กชายอีกครั้งหนึ่ง และก็ลุมเตะก็นำใส่ดาร์กชายแบบไม่ยั้ง เมื่อโจมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้ากากหวานก็ได้พูดกับดาร์กชายว่า นี่นายมันน่าสมเพชชิบหายเลยนะ ยังจะเป็นพระเอกอยู่อีกไหม ถ้าเข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้แล้วกลัวจะพ่ายแพ้ขนาดนั้นก็กลับบ้านไปซะ ส่วนดาร์กชายที่โดนอัดไปก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เขาลุกขึ้นมาและก็นั่งคุดคู้เข่าอีกครั้งด้วยความหวาดกลัว ด้วยความเศร้า ด้วยปมในใจอะไรบางอย่าง ดาร์กชายได้พูดขึ้นมาว่า อย่างเดียวที่ฉันทำได้นะตอนนี้ก็คือ ขอโทษ ส่วนฮีโร่คนอื่นก็มองดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในครั้งนี้มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร อะตอมิกซามูไรคิดในใจ ตอนนี้ทัตสึมากิจะเป็นอย่างไรหรือเปล่านะส่วนทางด้านหน้ากากหวานนั้นก็ยังพูดกับดาร์กชายต่อไปว่าซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายนี่แกแกนี่มันไม่รู้สึกสมเพชตัวเองบ้างหรือยังไงวะเนี่ยหน้ากากหวานนั้นโกรธโกรธถึงขีดสุดแววตาของเขาหน้าตาของเขาราวกับว่าจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์ประหลาดความโกรธนี้มันทำให้หน้ากากหวานเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนส่วนอตอมิกซามูไรที่มองเห็นเหตุการณ์และสังเกตเห็นอะไรบางอย่างก็พยายามที่จะพูดกับซอมบี้แมนคือฉันจะบอกอะไรนายว่าแต่ในช่วงเวลาที่กำลังจะพูดนั้นซอมบี้แมนได้ยกมือทักห้ามไม่ต้องพูดอะไรส่วนอีกทางด้านหนึ่งปุริปุริพีเซนเนอร์ก็พยายามพูดให้ดาร์กชายนั้นรู้สึกดีขึ้นปุริปุริพีเซนเนอร์พูดออกไปดาร์กชายดูสิถึงแม้ว่าหน้ากากหวานจะเตะนายนายก็ยังไม่เป็นอะไรเลยใช่หรือเปล่าล่ะถึงแม้ว่านายจะแพ้แต่ความแข็งแกร่งของดาร์กจังเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะดูกล้ามเนื้อของคุณสิแข็งแกร่งเหลือเกินดูสิอืมไม่ต้องคิดมากนะฉันน่ะดีใจนะที่นายยังอยู่ที่นี่กาโร่สมาคมมนุษย์ประหลาดบอสของพวกมันก็ยังอยู่นะและอีกอย่างหนึ่งผู้บริหารของพวกมันก็ยังไม่ไปไหนพวกเราอ่ะต้องการนายนะเพื่อชัยชนะในครั้งนี้ดูหนูเป็นตัวอย่างสิหนูอ่ะสู้เพื่อคนที่รักในคุกดาร์กจังก็ต้องมีคนที่รักด้วยเช่นเดียวกันที่จะปกป้องใช่ไหมล่ะส่วนดาร์กชายนั้นก็ได้ตอบไปว่าฉันไม่มีหรอกนะคนที่ฉันจะคอยปกป้องฉันอยู่นี่นั่นก็คือ นายยังไงล่ะดาร์กี้จังตัวของนายไงตัวของนายไงที่จะต้องปกป้องร่างกายของนายยังไงล่ะดาร์กจัง นายคิดว่านายทำได้สิมันเป็นแบบนั้นถามดูสิเป็นอย่างไรไหมถ้านายไปจากที่นี่นายก็จะเสียเสียตัวตนสำคัญที่สุดในชีวิตของนายไปดูแลร่างกายของตัวเองดาร์กจังดูสิมันกำลังสั่นเพราะนั่นร่างกายของดาร์กจังมันกำลังเรียกร้องอยู่ไม่ใช่เหรอในสถานการณ์แบบเนี้ยนั่งลงก็ไม่สามารถปกป้องอะไรได้นี่ส่วนหน้ากากหวานก็ได้พูดออกมาว่าในตอนเนี้ยฉันก็สามารถเอาชนะร่างกายของตัวเองได้แล้วแต่ถ้าฉันอ่อนแอฉันก็จะไม่ให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันไม่ว่าจะสักกี่ครั้งก็ตามฉันจะทำลายกำแพงนั่นไม่ว่าจะล้มเหลวและผิดพลาดกับมันสักกี่ครั้งก็ตามจงลุกยืนขึ้นอีกครั้งและก้าวต่อไปนั่นคือ ฮีโร่จะว่ายังไงดาร์กชายร่างกายของนายมันกำลังพูดอะไรอยู่ส่วนดาร์กชายนั้นตัวก็ยังสั่น สั่นอยู่และปุริปุริพีเซนเนอร์ก็เข้าไปใกล้ๆและกระซิบไปที่ดาร์กชายว่าถ้านายยังไม่ลุกขึ้นนะนะดาร์กชายฉันน่ะจะจูบนายจุ๊บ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 ใส่นายนะเมื่อปุริปุริพีเซนเนอร์พูดจบดาร์กชายก็มีปฏิกิริยาบางอย่างยากมันจะไม่จบแบบนี้แน่ <laughs> ดาร์กชายพร้อมจะสู้อีกครั้งหนึ่งจากคำพูดของ หน้ากากหวานหรือใครสักคนก็ช่างมันเถอะครับแต่ตอนนี้ฮีโร่อีกคนหนึ่งพร้อมที่จะประจันหน้ากับเราสมาคมมนุษย์ประหลาดแล้วนั่นคือดาร์กชายที่มีจิตใจอันเข้มแข็งกลับมาอีกครั้งหนึ่งส่วนหน้ากากหวานก็ได้ยิ้มและพูดขึ้นมาว่าเยี่ยมเลยส่วนเหล่าฮีโร่คลาส S คนอื่นๆก็มีสีหน้าที่ยิ้มขึ้นมาณช่วงเวลานั้นอะตอมิกซามูไรก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างและพูดขึ้นมาว่าเอาละพวกเรามาร่วมมือกันอัดไอ้พวกนั้นกันดีกว่าเมื่อพูดคำนี้จบเหล่าฮีโร่หลายๆคนนั้นต่างตกใจกับคำว่าร่วมมือกันเป็นทีมเวิร์กนั่นเองครับฮีโร่คนอื่นๆก็แปลกใจแล้วก็พูดต่างๆนานาว่าอะตอมิกซามูไรนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าอะตอมิกซามูไรก็พูดออกมาว่าแม่ มันหาเรื่องกันอีกแล้วหรือวะเนี่ยและอะตอมิกซามูไรนั้นก็หันไปคุยกับอีไออัง ในเวลาแบบเนี้ยมีนายเท่านั้นแหละที่จะช่วยฉันได้อีไออังครับอาจารย์และในช่วงเวลาที่เหล่าฮีโร่กำลังพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นตูมเสาไฟฟ้าแรงสูงนั้นพุ่งเข้ามาเสียบกับอาคารขนาดใหญ่ของรังสมาคมมนุษย์ประหลาดอย่างเต็มๆและไม่นานหลังจากนั้นก็มีบางอย่างหมุนติ้ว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 อย่างเท่เลยครับลงมาตุ้มนั่นก็คือฉันอยู่ที่นี่แล้วพวกนายเองก็เป็น Tank Top Master ได้นะทัตสึมากิอยู่ที่นี่หรือเปล่า เหล่าฮีโร่คนอื่นๆต่างดีใจเพราะได้เจอกับฮีโร่คลาส S อีกหนึ่งคนจักรพรรดิเด็กได้พูดทักด้วยความดีใจไปว่า Tank Top Master ส่วน Tank Top Master ยืนอย่างเท่เลยครับณตอนนี้และก็พูดกลับไปว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างซอมบี้แมนได้ตอบไปว่าขอบคุณมากนะที่มาอะตอมิกซามูไรพูดว่าทุกอย่างดีขึ้นแล้วล่ะส่วน Tank Top Master ก็ทำหน้างงๆนิดหน่อยครับและเหล่าฮีโร่นั้นก็พูดคุยกันถึงสถานการณ์ต่างๆณช่วงเวลานี้ซอมบี้แมนได้หันมาคุยกับหน้ากากหวานหน้ากากหวานดูเหมือนว่าฉันจะได้ยินอะไรจากปากของนายนะหยุดนะหยุดนะอย่างนั้นล่ะให้ฉันทวนให้ฟังใหม่ไหมล่ะส่วนหน้ากากหวานนั้นก็ได้พูดกลับไปว่าตอนนั้นน่ะมันกระทันหันเว้ย มันก็น่ากลัวนี่หว่าในช่วงเวลานี้เราฮีโร่ทุกคนดูเหมือนจะสามัคคีกันจักรพรรดิเด็กที่มองทุกคนอยู่นั้นคิดในใจเราฮีโร่ทุกคนยินดีที่จะร่วมมือกัน ส่วนคุณดาร์กชายก็มีแรงต่อสู้ต่อหลังจากนี้เหล่าฮีโร่คลาส S ทุกคนก็จะจักรพรรดิเด็กมองทุกคนด้วยแววตาอันปลาบปลื้มแต่ก็มีฮีโร่สองคนที่กำลังคุยกันและกำลังคอมเมนต์กันอยู่นั่นเองหน้ากากหวานพูดออกมาว่าทุกคนน่ะเหลืออุปกรณ์สื่อสารกันหมดเลยนะในการจัดการกับศัตรูส่วนซอมบี้แมนน่ะละอุปกรณ์หายไปไหนวะซอมบี้แมนได้พูดขึ้นมาว่า จุดอ่อนของผมก็คือแพ้คนน่าเกลียดหน้ากากหวานก็มองไปที่ซอมบี้แมนเฮ้ยเอายังไงวะเอายังไงส่วนจักรพรรดิเด็กนั้นก็ตกใจเป็นอันมากก็รีบพูดออกมาว่าเฮ้ย หยุดครับหยุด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  และแล้วเรื่องราวก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ในคลิปนี้ใครที่ดูจบก็อย่าลืมพูดคุยกันและบอกกันด้วยเช่นเดียวกัน หากไม่มีอะไรจะพิมพ์ก็บวก <laughs> ไม่ใช่ ก็พิมพ์คำว่าบวกก็ได้นะครับ คือว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และในคลิปนี้ขอขอบคุณน้องวันเดอร์สี่แปดหกเจ็ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ น้องเขามีช่องดีๆช่องหนึ่งด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนด้วยล่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งคำแปลมาให้ครับ <laughs> คลิปนี้เรียกได้เลยว่าผมขี้เกียจครับ อ่านแบบผ่านๆแต่ว่ายกคลิปนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับน้องทั้งหมดเลยครับผมไม่มีการแปลร่วมไม่มีการมาเรียบเรียงใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้น้องเขาแปลดีมากๆครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คลิปก็ยาวเอามากๆเลย เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ วันนี้รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport ครับผม